ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Yamaha ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตปี 2021 นั่นก็คือ MT-15 Born of Darkness 3 สีใหม่ล่าสุดที่สุดแห่งความเร้าใจกับสไตล์ Naked Sport อัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีที่เหนือชั้น พร้อมจุดเด่นตามสไตล์ของ MT Series ตอกย้ำเอกลักษณ์เฉพาะตัวสาย dark พันธุ์แท้ Yamaha แต่งแต้มเติมสีสันใหม่ให้ชีวิตพุ่งไปข้างหน้ากับ 3 เฉดสีประกอบไปด้วยสีเทา สีน้ำเงินเทา และสีดำ โดยสีของถังน้ำมัน ล้อแม็ก และลายกราฟิกนั้นจะสอดรับกันอย่างลงตัวเป็นสีเดียวกัน โดยยังคงราคาไว้เท่าเดิมครับ 98,500 บาท แต่ว่าใครที่ซื้อ MT-15 ในช่วงเวลานี้ ระหว่างวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ถึง 31 มีนาคม 2564 จะได้รับ Gift Voucher มูลค่า 7,000 บาท ย้ำนะครับว่าใครซื้อช่วงเวลานี้รับ Gift Voucher มูลค่า 7,000 บาทครับ ในช่วงปีที่ผ่านมา มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามกันเข้ามาครับว่า ระหว่าง YZF R15 และ MT-15 จะซื้อรุ่นไหนดี ต้องบอกเลยครับว่าทั้งสองรุ่นนี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่แตกต่างกัน ถ้าถามตัวผมซึ่งเป็นผู้ใหญ่แล้วสนใจขี่ MT-15 มากกว่า R15 ครับ เพราะว่าตำแหน่งท่านั่งของมันนั้นให้ความสบายคล่องตัว ไม่ต้องก้มหลังมากเกินไป แต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมเป็นสายวัยรุ่น หรือสายหมอบ บอกเลยครับว่า R15 นั้นก็เร้าใจอีกรูปแบบหนึ่งในสไตล์ของ Racing วันนี้ผมจะมาสรุปให้ฟังครับว่า 8 จุดเด่นของ MT-15 ที่เหนือชั้นกว่ารุ่นอื่นๆนั้นมีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 ก็คือมันคือผู้นำสปอร์ต Naked MT Series สาย dark ตัวจริง ท่านั่งของมันนั้นเท่ๆ สบายๆครับ ไม่ต้องหมอบ คล่องตัวทุกการขับขี่ เบาะนั่งนะครับขยับก้นไปมาได้ เป็นแบบ Freestyle Riding Seat จุดที่ 2 ก็คือเรื่องของชุดไฟหน้าแบบ Monofocus LED ให้ความสว่างเจิดจ้า ชัดเจนยามค่ำคืน จุดที่ 3 ก็คือเรื่องของ Upside Down หน้า ให้การซับแรงกระแทกได้เป็นอย่างดี คุมรถได้อย่างมั่นใจ จุดที่ 4 ก็คือเรื่องของเฟรม Delta Box ขนาดใหญ่ ย้ำครับว่าชุดเฟรมหรือว่าโครงสร้างตัวถังของ MT-15 นั้น เป็นโครงสร้างแบบท่อเหล็กเหลี่ยมขนาดใหญ่ ชุดเดียวกันกับของ YZF R15 ให้ความแข็งแกร่ง แข็งแรง เหนือชั้นกว่าเฟรมแบบท่อเหล็กกลมทั่วๆไป จุดที่ 5 ที่หลายคนชื่นชอบเป็นอย่างยิ่งก็คือเรื่องของสวิงอาร์มอลูมิเนียม พร้อมด้วยโช้คอัพหลังเดี่ยวแบบ monocross มีชุดกระเดื่องซับแรงสะเทือน ซึ่งจุดนี้แตกต่างจากคู่แข่งขันอย่างสิ้นเชิงครับ จุดที่ 6 ก็คือเรื่องของเครื่องยนต์ 155 ซีซี พร้อมวาล์วแปรผันแบบ VVA ให้อัตราเร่งที่จี๊ดจ๊าด โดยวาล์วแปรผันจะเปิดที่ 7,400 รอบต่อนาที พุ่งทะยานขึ้นไปถึงรอบสูงสุดก็คือ 11,750 รอบต่อนาที บอกเลยครับว่าเป็นการวิ่งชาร์จเข้าหา top speed ได้อย่างรวดเร็วทันใจ สเตอร์หลังของมันนั้นจะใหญ่กว่า M Slash ถึง 5 ฟัน ไม่ต้องห่วงเลยครับว่าอัตราเร่งจะจี๊ดจ๊าดแค่ไหน จากการทดสอบมันทำได้สูงสุดที่ 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ 11,750 รอบต่อนาที จุดเด่นข้อที่ 7 ของ MT-15 ก็คือเรื่องของการมี Assist and Slipper Clutch ลดแรงกระชากของล้อหลังขณะเปลี่ยนเกียร์ลงต่ำ และจุดที่ 8 ก็คือชุดหน้าปัดเรือนไมล์แบบ Negative LCD Multifunction มีเลขบอกเกียร์ มีไฟ shift light หรือว่าไฟเตือนเปลี่ยนเกียร์ และนี่ก็คือ 8 จุดเด่นของ MT-15 ที่ต้องบอกว่ามันให้ความคุ้มค่า คุ้มราคา กับความเป็น sport naked ที่ให้ความคล่องตัวในการขับขี่ มันให้พลังแรงม้าสูงสุด 19.31 แรงม้าที่ 10,000 รอบต่อนาที เสื้อสูบไดอะซิล พร้อมด้วยแหวน DLC ชุบผิวแข็ง รับประกัน 5 ปี 50,000 กิโลเมตร มั่นใจได้ถึงความแข็งแกร่งและความทนทานนะครับของกระบอกสูบไดอะซิลและก็แหวนที่มีความแข็งเป็นพิเศษครับ สรุปความประทับใจของผมนะครับเกี่ยวกับ MT-15 ก็คือเรื่องของวาล์วแปรผันครับ ถ้าคุณผู้ชมนะครับที่เคยขับขี่ MT-15 หรือว่ารถสปอร์ตของ Yamaha ที่มีวาล์วแปรผัน VVA แล้ว จะรู้สึกทันทีครับว่าเวลาที่วาล์วเปิด 7,400 รอบต่อนาทีนั้น จะพุ่งทะยานขึ้นไปสูงสุดถึง 11,000 รอบต่อนาทีได้อย่างสบายๆ ซึ่งจุดนี้นะครับถ้าเป็นการขับขี่ในเมืองแล้วก็สะใจแน่นอน อัตราเร่งช่วงต้นทำได้ดีมากครับสำหรับ MT-15 สีใหม่ของปี 2021 นี้ มาพร้อมโปรโมชั่นรับ Gift Voucher มูลค่า 7,000 บาท ใครที่กำลังจะซื้อนะครับจากวันนี้ไปถึง 31 มีนาคม 2564 บอกเลยครับว่าโชคดีมาก และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของ Yamaha MT-15 ปี 2021 ครับ